สวัสดีครับ สวัสดีครับ ช่องทิศหลวงตาพารวยนะครับ วันนี้จะมา แนะนำวิธีจ่ายค่าโทรศัพท์ รายเดือนผ่านแอป Shopgenix ได้เงินคืนนะครับหนึ่งร้อยคะแนนเท่ากับหนึ่งบาทเลยนะครับ เราไปชมกันเลยนะครับว่าจ่ายยังไงนะครับ ตามมาเลยนะครับ ถ้าใครติดตั้งยังไม่ติดตั้งก็รีบไปติดตั้งมาไว้นะครับ ใช้จ่ายได้เงินคืนนะครับ เข้าไปชมกันเลยครับ จ่ายค่าโทรศัพท์นะครับ รายเดือน มาแล้วครับ หน้าตาแอป Shopgenix นะครับ ตัว S สีม่วงม่วงฟ้าฟ้านี่นะครับ เราต้องโหลดแอป Shopee มาไว้ด้วยนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับที่อยู่ใกล้ๆกันนี่ครับ มี Shopee Lazada LINE MAN นี่นะครับ ตัวนี้สำคัญมากครับ ถ้าอยู่ในเมืองนะครับ LINE MAN ใช้บ่อยนะครับ แค่กดผ่านแอป Shopgenix นะครับ เราก็จะใช้ เข้าไปใช้จ่าย Shopee ตามปกติได้เลยนะครับ เข้าไปเลยครับลุย อ่าเราก็จะมาดู โปรดอ่านก่อนชำระสินค้านะครับ เพราะว่าเขาจะบางทีเขาอาจจะเปลี่ยน ไปเรื่อยก็ได้นะครับ คนจะได้คะแนนก็ต่อเมื่อนะครับ ก็อ่านด้วยนะครับ อ่านเข้าไปให้เข้าใจนะครับ อ่าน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 นะครับ อันนี้สินค้าที่ไม่ร่วมรายการนะครับ แล้วก็ยอมรับเลยนะครับ ตกลงครับซื้อสินค้านะครับ เข้าไปเลยครับ รออัปโหลดนะครับอ่า Shopee มาแล้วครับ อนุญาตเลยนะครับ อนุญาตเลยนะครับ Shopee รอแป๊บหนึ่งนะครับ Shopee โหลดอยู่ครับ อ่าเป็นแอปที่สร้างรายได้นะครับ เปลี่ยนรายจ่ายเป็นรายได้นะครับ เปลี่ยนรายจ่ายเป็นรายได้นะครับ จ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ ค่าประกันรถยนต์นะครับ อ่า และค่าไลน์แมนนะครับ ขนส่งเข้าร่วมแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ อ่ารอโหลดอยู่นะครับ ขนส่งก็เข้าร่วมนะครับ จ่ายชิ้นแรกสิบเจ็ดบาทนะครับ ขนส่งนะครับ กล่องละสิบเจ็ดบาทนะครับ ไม่เกินกิโลนะครับ ได้เงินคืนห้าสิบสตางค์นะครับ ตอนนี้ โหลดมาแล้วครับถึงแล้วนะครับ มาหน้ามาหน้าของ Shopee แล้ว ใช้จ่ายตามปกตินะครับ แค่เรากดผ่านแอป Shopgenix มาเฉยๆนะครับ มันก็จะเข้ามาหน้า Shopee ตามปกตินะครับ เหมือนที่เราเคยใช้นะครับ ใครเคยใช้ยังไงก็ใช้อย่างนั้นนะครับ ซื้ออะไรก็ซื้ออย่างนั้นไปเลยครับ แต่ละแค่กดผ่านแอป Shopgenix นะครับ จะเจอที่ว่าบิลเติมเงินท่องเที่ยวรถอะไรเนี่ยครับ มีรูปโทรศัพท์นะครับ โทรศัพท์เล็กนะครับ กดเข้าไปเลยครับ กดรูปรูปโทรศัพท์เข้าไปนะครับ รอแป๊บนึงนะครับ ตอนนี้กำลังโหลดนะครับ Shopee จะโหลดช้ากว่า Lazada หน่อยนะครับ เพราะว่าคนน่าจะ ใช้บริการเยอะกว่าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ต้องรอนะครับ แล้ว เด้งไปแล้วครับเด้งไปอีกหน้าหนึ่งครับ อ่ารูปโทรศัพท์เล็กนะครับทำตามเลยนะครับ ถ้าใครจะจ่ายบิลโทรศัพท์นะครับรายเดือนนะครับ มันจะมาหน้าเติมเงินเติมเน็ตมือถือนะครับบัตรเติมเงินนะครับเราก็เข้าไปที่บิลโทรคมนาคมที่รูปโทรศัพท์เล็กนี่นะครับ อ่าการ์ตูนขึ้นมาขวางลบออกก่อนเมื่อกี้ก็ได้ อ่าบิลโทรคมนาคมนี่นะครับกดเข้าไปเลยครับ อ่า เราจะจ่ายของอะไรเราก็เลือกเอาเลยครับตอนนี้มันจะมีหลายค่ายนะครับ มี สาม บี บี นะครับ เอ็น ที นะครับ ที โอ ที นะครับ ทู นะครับ ทู หลาย ทู นะครับ Wi-Fi นะครับ เอ ไอ เอส นะครับก็มีนะครับ อ่า ของผมจ่าย ดี แท็ก รายเดือนนะครับ แล้วกด ดี แท็ก รายเดือนเข้าไปเลยครับ มันก็จะมีขึ้นให้สแกน คิว อาร์ Code นะครับแล้วก็บาร์โค้ดนะครับถ้าเรามีใบมาแจ้งเตือนนะครับมันก็จะขึ้นนะครับแต่ถ้าเราไม่มีนะครับเราก็ใส่หมายเลขเข้าไปเลยด้วย รูปดินสอนะครับ ตรงรูปดินสอนะครับ ตรงรูปดินสอเมื่อกี้นะครับ แป๊บนึงนะครับมันเด้งคืน ออกคืนนะครับเข้ามาใหม่นะครับไม่เป็นไรนะครับเข้ามาใหม่ได้นะครับ บิลโทรคมนาคม ดีแท็ก ไปรูปดินสอนะครับมันก็จะขึ้นเบอร์โทรเราเลยนะครับถ้าเราเคยจ่ายทุกเดือนนะครับ จ่ายราคาเท่าไหร่ก็จะขึ้นบอกครับตรวจสอบบิลนะครับว่ามีบิลค้างชำระหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นเบอร์ของผมนะครับมันจะขึ้นมาเลยนะครับเพราะว่าของผมจ่ายทุกเดือนนะครับ ตรวจสอบนะครับตรวจสอบบิลนะครับอันนี้ไม่พบยอดค้างชำระนะครับ เราจะออกไปดูต่อนะครับ จากนี้ไปนะครับเป็นการชำระนะครับ อของผมมันชำระไปแล้วนะครับเราจะไปดูตัวอย่างนะครับ เราก็จะมาหน้านี้เลยนะครับ มามาหน้านี้นะครับอีกหน้าหนึ่งนะครับ คือให้ไปจ่ายแบบ <coughs> บัตรเครดิตหรือว่า mobile banking นะครับของผมเป็น mobile banking นะครับใส่ ยอดเงินเขาก็ ถ้าเป็นครั้งแรกนะครับเราต้องใส่ ยอดเงินเข้าไปหรือไม่งั้นทางอิเล็กทรอนิกส์เขาก็ทาง ดีแท็กเขาก็จะส่งราคารายเดือนขึ้นมาเลยให้เรานะครับ เราก็กดชำระเลยนะครับ ชำระเสร็จนะครับมันก็จะเด้งไปหน้าธนาคารนะครับ ให้เรายืนยันที่หน้าธนาคารนะครับ กดหมายเลขธนาคารของเรานะครับกดรหัสหมายเลขธนาคารของเราเพื่อหักเงิน เจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ดบาทนะครับจำนวนเงินนะครับ พอเสร็จนะครับมันก็จะขึ้นบันทึกนะครับหน้าจอบันทึกก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ใครไม่เข้าใจตรงไหนนะครับก็ดูอีกรอบนะครับแล้วก็ดูหลายๆคนก็ได้นะครับ แล้วก็โทรมาไลน์มาสอบถามได้นะครับจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับถ้าใครยังไม่ได้โหลดแอปนะครับ ก็เข้ามาโหลดได้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างครับโหลดฟรีใช้ฟรีนะครับเป็น user นะครับก่อนจะลงมือทำเป็นธุรกิจนะครับตอนนี้มี อีกหลายห้างรายการนะครับที่จะรอเข้าร่วมกับ Shopgenix นะครับ อนาคตข้างหน้า รุ่งเรืองแน่นอนนะครับจะโด่งดังแน่นอนนะครับรีบมาตอนนี้จะเป็นคนกลุ่มแรกนะครับของบริษัทนะครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับจะได้เป็นกำลังใจนะครับ อขอบคุณมากครับสวัสดีครับ